ลูกนกตกลงมาหาแม่ไม่เจอนะคะทุกคน ไปไหนแหละลูกแม่หนูอ่ะฮะ เนี่ย <laughs> มาอยู่อะไรใต้ใบคอสนี่แล้ว จะขึ้นรังได้ไหมเล่าฮะ ขึ้นได้ไหม รังอยู่ไหนเนาะบาทนี้ ไม่รู้ว่าใช่รังนี้ไหม ลูกนกกำลังหัดบินนะคะทุกคนเนี่ยไม่รู้ว่าบินได้หรือยัง ปีกมีนิดเดียวอืม เอาที่เอาจะไปทางไหน ไปทางไหน บินได้ไหม บินได้ไหมเนี่ย <laughs> น้องนะคะทุกคน ตกลงมาน่าจะเป็นรังนี้ นี่ น่าจะอยู่นี่ เพราะว่าตกลงมาใต้รัง ไปยังไงล่ะที่นี่ฮะ จะรดน้ำนี่จะรดได้ไหมนี่สินี่สิ ไหนบินขึ้นได้ไหมล่ะ ฮะบินได้ยัง เอา เอาเงือกงักเงือกงักเงือกงัก มาดูสิให้จับไหมล่ะเอา ไปค่อยๆไประวังซาวมันเห็น ซาวมันจะเห็น น้องจะขึ้นได้ไหมคะทุกคน เราจะไม่ได้พาขึ้นซะหรือ ขึ้นไปดูยังไงล่ะทีนี้บาทนี้ สูงจัง ไปตายแน่ เดี๋ยวต้องต้องเก็บน้องก่อนนะคะทุกคน นี่ได้น้องแล้วนะคะทุกคน <laughs> เดี๋ยวจะพาไปส่งแม่เขานะคะ เดี๋ยวไปหาบันไดก่อนนะ หาบันไดก่อนเลยจ้า น้องอยู่ในถุงมือนะคะน้องเขาก็เลยรู้สึกอบอุ่นปลอดภัย ลูกนกกระจอกนะคะเดี๋ยวจะพาไปส่งนะคะทุกคน แม่น้องก็คงกำลังหาอยู่ไม่รู้ว่ามีตัวเดียวหรือเปล่านะ เมื่อกี้เราไปเอาบันไดมาค่ะเดี๋ยวทำภารกิจพาน้องส่งบ้านก่อนนะคะ ซึบ หารังแม่เขาก่อนนะ นี่รังที่เห็นอยู่นั่นนะคะนี่รังตรงนี้นะนี่ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ น่าจะรังนี้แหละเพราะว่าเป็นตำแหน่งเดียวกันกับที่น้องตกลงมานะคะ เดี๋ยวเราจะพาน้องไปส่งนะ หากล้องก่อน ว่าภารกิจวันนี้จะ สำเร็จหรือเปล่านะคะ อุ๊ย โอเคไปค่ะพาน้องส่งบ้านกัน รังก็สูงสูง เดี๋ยวพาไปส่ง ถึงไหมล่ะเนี่ยบันไดอ่ะ หากระตกทั้งคู่เสยเด้อ หืมไหนหาทางเข้าก่อนนะคะทุกคน รูเข้าทางไหนไม่ใช่จะรูนี้แหละ โอ้ย พาน้องส่งบ้าน ถ้าอยู่นานไม่ไหวนะคะที่บ้านมีหมานะ น้องจะไม่ปลอดภัยนะคะทุกคน โอ้โหแล้วก็อยู่สูงจังเลย สุดบันไดอะ กลัวความสูงซะด้วยทุกคน ไปหาแม่นะ ปึ๊บอย่าดิ้นนะ พาส่งบ้าน อุ้ยอุ้ย ห้ามขี้ใส่หัวนะ เดี๋ยว ไม่ถนัด เดี๋ยวลูกเดี๋ยวแป๊บเดียว ตัวนิ่มหมดเลยทุกคน ห้ามดิ้นนะ ห้ามดิ้นนะ ตกปุ๊บแล้วจะวิ่งจับกันใหม่อีก ไปเข้าไปโอเค เดี๋ยวเข้าไปข้างใน เข้าไปอย่าโผล่หัวออกมา โอเค เรียบร้อยนะคะทุกคนเดี๋ยวพามาดูบ้านน้องค่ะ ดูว่าอยู่ยังไงนะ ไปดูบ้านน้องกันดีกว่านะคะ บ้านน้องหลังใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะเอาจริง พ่อแม่น้องคงตามหา ภารกิจวันนี้น่ารักจังเลยอะ พาน้องเข้าบ้านไอ้ค่ะขึ้นบันได ไปดูบ้านน้อง ฮึบ ฮึบไปดูว่า อยู่รอดปลอดภัยหรือเปล่า นี่เมื่อกี้ส่งเข้ารูนี้นะคะ ส่งเข้ารูนี้ไปแล้วนะ โอเคไหม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว ทำภาพให้เคลียร์ก่อน ปึ๊บ ห้ามออกมาอีกนะ โอเคนะ สูงมากอะทุกคนจากนี้ประมาณ สี่เมตรสามเมตรสี่เมตรได้นะคะ รังอยู่สูงมากนี่เมื่อกี้ใส่ไปในรูนี้นะคะ นี่ นกกระจอกอะไรสร้างรังใหญ่เบิ่ม แค่ไปก่อนนะคะทุกคน คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ รู้สึกภูมิใจอะ รู้สึกดีดี สวยไม่พอ ยังใจดีด้วยนะบอกตรง อืม สวัสดีค่ะ